ที่วัดสามัคคีอุปถัมภ์หรือว่าวัดภูกระแตนะครับ โดยที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับ ชาวไทยทั้งชาวไทยพุทธนะครับ ชาวไทยลาวนะครับ ก็พาลูกหลานนะครับ มาทำบุญตักบาตรวันวิสาขบูชา ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ทั้งชาวไทยชาวลาวเลยนะครับ วันนี้ ที่วัดสามัคคีอุปถัมภ์วัดภูกระแตนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ ในพื้นที่ของตำบลวิศิษฐ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายสมจิตสุภาสิทธิ์ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงบึงกาฬเป็นประธานนำพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า ทั้งชาวไทยและชาวสปป.ลาวที่อาศัยอยู่ในอำเภอเมืองบึงกาฬ เข้าวัดทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ดอกไม้ธูปเทียนแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และถือว่าเป็นวันสำคัญสากลของโลกด้วย ก่อนจะพร้อมใจกันทำสมาธิถือศีลห้า ลดอบายมุข วิสาขบูชา พุทธบูชา และฟังพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา ตลอดจนเป็นการจรรโลงสังคมไทยให้เป็นสังคมที่ดีมีคุณธรรม จริยธรรมอย่างยั่งยืน เกิดความสงบร่มเย็นทั้งต่อตนเองและต่อสังคมด้วย ซึ่งในวันนี้เองนะครับ ถือว่าเป็นวันพระใหญ่นะครับ พระจันทร์เต็มดวง ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก แล้วก็เป็นวันหยุดด้วย หลายคนก็พาลูกหลานนะครับ ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันก็คือการทำบุญตักบาตร ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่พ่อแม่จะใช้วัฒนธรรม วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาชวนครอบครัวไปทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นการสืบสานประเพณีอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม อันดีงามของชาวพุทธ รวมไปถึงส่งเสริมปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนลูกหลานเยาวชนนักเรียนนักศึกษา อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม โดยตลอดทั้งวันตามวัดต่างๆของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา แล้วก็จะมีพิธีเวียนเทียนร่วมกันในช่วงค่ำด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ ที่วัดภูกระแตหรือว่าวัดสามัคคีอุปถัมภ์นะครับ ในพื้นที่ของอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ ก็พุทธศาสนิกชนคึกคักทีเดียวนะครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เชื่อว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับ เกิดขึ้นทั่วทั้งจังหวัดบึงกาฬรวมถึงทั่วประเทศเลยนะครับ รวมถึงทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ทางสปป.ลาวนะครับ คราวนี้มาดูกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ของอำเภอเซกานะครับ ที่วัดเซกาเจติยารามกันบ้างนะครับ ที่วัดเซกาเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับ เป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิรินะครับ ก็เดินทางไปเป็นประธานในพิธีนะครับ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬนะครับ ได้มีการเชิญชวนนะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมสำคัญในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ วัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวงนะครับ มีการจัดกิจกรรมนะครับ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิรินะครับนำหัวหน้าส่วนราชการนะครับ พร้อมทั้งพี่น้องประชาชนนะครับ ได้ร่วมกันนะครับ ในการ ทำบุญตักบาตรนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอเซกานะครับ โดยในช่วงเช้านะครับ พระภิกษุสามเณรก็มีการรับบิณฑบาตที่บริเวณด้านหน้าศาลาที่ระลึกพระอารามหลวงนะครับ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬในประประธานในพิธีนะครับ ก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็จะมีการอาราธนาศีลนะครับ พระสงฆ์ก็ให้ศีลจากนั้นก็เจริญพระปริตรนะครับ สวดพระพุทธมนต์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ มีการแสดงพระธรรมเทศนาและนำเจริญจิตตภาวนา โดยพระเดชพระคุณพระราชภาวนาโสพลเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬหรือว่าหลวงปู่เทพานะครับ หลังจากนั้นก็มีการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนาแล้วก็ กรวดน้ำนะครับ รับพร นี่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นครับเวลา สิบนาฬิกานะครับ จะมีการกล่าวคำบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับ โดยประธานสงฆ์นะครับ แล้วก็จะมีการกล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ จากนั้นประธานสงฆ์จะนำพระสงฆ์สามเณรนะครับ ประธานในพิธีแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรม เดินจงกรมแล้วก็ร่วมการเวียนเทียนสามรอบที่พระมหา ที่พระมหาธาตุ ติกะเจดีนะครับ หรือว่าเจดีย์สามองค์นะครับ ก็จะเสร็จพิธีเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังถือว่าทันอยู่นะครับ สำหรับใครที่จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมนะครับ ร่วมพิธีกันที่วัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวงนะครับ สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมปฏิบัติธรรมและเวียนเทียนนะครับ ช่วง สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ เรียนเชิญไปได้ที่วัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวงนะครับ
นะนิพุติงยันติตัสมา
สัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ เจ้าทั้งหลาย
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา